แก่ขนาดนั้นทำไมวิ่งเร็วจังเลยวะ เนี่ย เห็นคนแก่วิ่งมาแถวนี้ไหม
ไม่เห็นครับ ผมกวาดขยะอยู่
ไปไปได้ไงวะ ก็เห็นว่าวิ่งมาทางนี้ โอ้ย
โง่เว้ย
นี่มึงใส่หน้ากากคนแก่มาหลอกกูเหรอวะ
ฉันไม่ปล่อยแกไปง่ายๆหรอกยังไงแกก็ต้องไปโรงพักกับฉัน ไป
คุณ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  นี่ครับทรัพย์สินของคุณ น้องเขาไม่ได้เป็นคนเอาไปหรอก น้องเขาถูกใส่ร้ายครับ
หยุดเลยนะ นี่มันทรัพย์สินของผม คุณขโมยของผมแล้วมาให้คนอื่นได้ไง
จะเป็นของคุณได้ไง ก็ผมเห็นคุณขโมยของเขา เฮ้ย
เอาสองอย่างนี้ค่ะ เฮ้ย กระเป๋า กระเป๋าไปไหนอะ
กระเป๋า ยังสวยอยู่เลยอะ
ไอ้ขอทาน ขึ้นกระเป๋าฉันมาเดี๋ยวนี้เลยนะ เฮ้ย แกขโมยเงินฉันไปเหรอ เอาคืนมา
เฮ้ยฉันเปล่านะฉันเห็นแค่กระเป๋านี่เอง
ก็กระเป๋าฉันอยู่กับแกยังจะมาอ้างอีก ฉันจะแจ้งความ
ไม่นะฉันไม่ได้เอา
คุณคุณคุณ เขาไม่ได้เป็นคนเอาไปหรอกครับ เดี๋ยวผมตามกลับมาให้ เรื่องทั้งหมดก็เป็นแบบนี้แหละครับ
ไม่จริงนะครับเขาโกหก นี่มันของผมจริงๆคุณลองเปิดดู
เฮ้ย นี่มันไม่ใช่ของฉันนะ
จะเป็นของคุณได้ไงล่ะ เพราะของของคุณอยู่นี่
เฮ้ย อะไรอ่ะ
นี่ครับ ผมมีอะไรให้ดูด้วยครับ เมื่อกี้ที่เขาเล่าเป็นเรื่องโกหกทั้งนั้น เพราะความจริงคือ
เอาสองอย่างนี้ค่ะ เฮ้ย กระเป๋า กระเป๋าไปไหนอะ เฮ้ย เฮ้ย กระเป๋า
แฮมรีบแจ้งไปขอทานเร็วเดี๋ยวที่เหลือพี่จัดการเอง
ขอทานเนี่ยนะ
เออนะเร็วๆ เอาไว้
เร็วๆ โห กระเป๋า สวยจังเลยยังใหม่อยู่เลยนะเนี่ย
นี่ ไอ้ขอทานเอากระเป๋าฉันคืนมาเลยนะ เฮ้ย แกขโมยเงินฉันไปเหรอ
เฮ้ย
เอาคืนมา
ฉันไม่เห็นนะมันมีแค่กระเป๋าอะ
ก็กระเป๋าฉันไม่อยู่กับแกยังจะมาแก้ตัวอีก ฉันจะแจ้งความ
ไม่นะฉันไม่ไปนะปอย
คุณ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 
โอ๊ย
เขาไม่ได้เป็นคนเอาไปหรอกครับ เดี๋ยวผมตามกลับมาให้
ความจริงทั้งหมด ก็เป็นแบบนี้เลยครับ
เฮ้ย ที่แท้แกเองเหรอที่เป็นคนขโมยกระเป๋าฉัน สร้างเรื่องเป็นตุเป็นตาเลยนะ
คุณพอครับคุณ เดี๋ยวผมจัดการให้ครับนี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
มานี่
โอ๊ย โอ๊ย นี่ของคุณค่ะ
ครับ ดีใจด้วยนะครับ ที่คุณก็ได้คืน
ค่ะขอบคุณนะคะ ของคุณก็ด้วย
ครับ แล้วคุณไปพกอะไรเงินสดเยอะแยะขนาดนี้ครับ